ไอ้แม่งชนะมาได้ไงวะในการ์ตูน
ใช่ไหม
เด็กแม่งไม่น่าเทียร์สูง
อืม
ไอ้เหี้ยชนะเช็คโม้เขา
เช็คโม
ไม่ไอ้เหี้ยก็ over trigger
over trigger
เปลี่ยนหนึ่ง
เปลี่ยนสอง
โอ้ย มือดี
มังกรมังกรแบบโอเวอร์สาม
อะไรวะเนี่ย
เออโอเคยอมเลยปะยอมเลยปะได้ได้ไปที่โลอะ
อ่า
หนึ่ง
โอ้ยกูก่อน
โดนแห่แล้ว
กูรอดแล้ว
มันจะเก็บ มันจะจบเกมนี้เหรออยากให้มีใจรอบยัง
ทิ้งมือหนึ่ง
เอา
สิบเก้าสองแปดเก้า
เทจัว
โอเวอร์
ทิ้ง ไลท์เริ่มหลังจวนหนึ่งโซสองไอ้ยโซหนึ่งโซสองทิ้งออเดอร์
มือหนาขึ้นมาหน่อย
ใช่ เมื่อกี้มันไม่มีแปดพันแปดพัน
เข้า
ฟอน
มันจังหวะ
ผ่านเลย มือมันค่อยเยอะขึ้นหน่อยกี่มือมันน้อย
เราเจอเด็กเวฟ กูทิ้งพีจีให้เลย
ทิ้งทำไมวีจีเก็บไว้ใช้ได้
เด็กเวฟที่
เก็บไว้ใช้ได้ โซจัว
แต่เราแต่เราไม่มึงต้องกะมึงต้องปล่อย
ชาร์จหนึ่ง
สวย
อ่า
แดมจะเออสุดแดม
แปดพันแวน
กลางอะกูจะสุดแดม
ฮิวออแวน
ไอ้เหี้ยตีข้าง
เอาไปเลย
ตีแวน
เจอเข้า
over trigger
ลงสองอ่ะ
งานแข่งกูยิ่งกว่าอีกเนาะสองสองแดมอะใครจะไปคิด ไม่ในโล
โอ้ยคุ้มแล้วกู
ผมแล้วโอเวอร์ออกตัวหนึ่ง
โอ้ในงานกูสองไปหก
ถ้ากลัวแวนตีก่อนเมื่อกี้น่าจะตายแล้วนะ
ใช่
ใครจะไปคิดวะ
ใช่ไหมใครจะไปคิด
เล่นเอวาสามโอ้มือบุกที่
มาพักกันเฮมา
ต้องพักกันแฮหมื่นแวน
ไปก่อน
หมื่นแวน
โอเวอร์
ไม่มีหมื่นแวน
แต่น้องก็แพ้เด็กที่สมควรแพ้
ไปก่อน
น้องแพ้สมเด็กที่
ตีพลัง
ไปเลย
แตนเดรอ ไม่สนแล้วการป้องกันเหี้ยอะไร
ตีอย่างเดียวตอนนี้
กูยัดหน้าอย่างเดียวตอนเนี้ย
ทำใจเหี้ยทำใจ
เทโก
แค่นี้เองเหรอวะกูแค่นี้ก็ตาย
ใช่ แค่นี้ก็ตายสี่เวฟห้าเวฟ
ได้กลับกู
โซหนึ่งรีไทย
สีแดงสีแดงไปเล่นได้
โดรน
โดนอยู่แล้ว
สิบห้าแวน
น้องอยากได้ดาเมจได้เลยเดี๋ยวกูดันไปสี่เลยเดี๋ยวกูดันไปสี่เลย
เอามาหมื่น
หนึ่ง
อะสิบเจ็ดเอามาหมื่น
ขอน่ารักจังวะ
กูดันสี่เลย
มันเป็นจักสี่
ยี่ห้า
ตีมาร์
ทิ้งหนึ่ง
ทิ้ง
โอเคตูมตูม
ตูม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 
เป็นปล่อย
ฮิว
อยู่ได้ด้วย
พลังข้างนี้ อืมเลยจี๊ด
หนึ่งคิ
เป็นไรนะฮิวไปนี้ด้วย
หนึ่งคิโอเวอร์
เหี้ย
เจอหนึ่งตีเปล่าตีเปล่า
ขาด ขาดเลยเฮ้
ตีเปล่าตีเปล่า
ย
ตีเปล่าตีเปล่าเจอหนึ่ง
เดือนหน้าก็ได้วะ
ต่างคนต่างออกอะต่างคนต่างออกอะ
ออกกูจะปิดเกมอยู่ได้ไอ้เหี้ย
ทิ้งเอาได้เลยไล่ร่างแรก แล้วก็ภูมิปัญญา
เข้ากี่ตัวนะ
สองตัวเป็นร่างแรก
กูบอกอย่างนี้
ไอ้ชนะเราก็ปิดได้อยู่ดีด้วยเรียกวัดดวงกันเลย
อืมวัดดวงกันเลย
ตกทิ้งแล้วเขาก็เงียบ
ถ้ากูกาดแบบเนี้ยถ้ากูกาดแบบเนี้ยกูจนจนอยู่อันนี้แล้วกู
ลูกสองใบ
คอ
ไอตัวปัญหาเหี้ยขอสองใบเจ็บเฮ้ยมีปัญหามือเขาพอกัดเธอหน้าปากเอาแค่นี้เถอะโอ้เธอหน้ามันไม่หยุดมันไม่มันไม่หยุดแค่นี้หรอก
อืม ตัวนี้มือกี่ใบ
เฮ้ย
แปด
นี่มือกี่ใบ
แวนตียี่สิบสาม
มือกี่ใบสี่เท่ากันแล้ว
เช็คสองในหก
สิบแปด
สิบสาม
เข้า
เข้านะ
เข้าเลย
ดอ พลังคนนี้จั่ว
คีพลังแวน
เอ่อ สกิลแวนบัตหนึ่งจิ้มคนนี้ห้าพันตีหลังเรียนแล้วแหละ
สองสาม
สองสามสิบสี่
ยี่สิบสองตีข้างตายนะ
ใช่
แต่
ก็อยากตีอ่ะแต่มันขาดพันหนึ่งไงสิบสี่
ตีข้างตายสองเลยนะเลยนี้เอที่ค่าตัวเดียว
ตีข้าง
เอาไป
ยี่สิบสามแวนโซนหนึ่ง
แหม
คนนี้บวกหมื่น
ไอคนนี้อยู่ไหนวะ
แล้วก็เวลามันตีห้ามเกตหนึ่งขอเกตศูนย์เกตสองเกตสามได้ยี่สิบสาม
นี่ครับนี่จะเป็นเท่าไหร่
สามสิบ
หมื่นห้า
สาม
อ่ะหมื่นห้า
ผ่านเลยหมดแล้ว หมดมุกแล้ว
อุ้ย เพอร์โซนาอะไร
ว้า
ชัวร์หนึ่งไปกับ
ห้าเวฟ
อยากอยากนี้แหละแล้วก็ชาร์จโอเวอร์ไป
โซจัว
ชัวร์การ์ดหนึ่งใบสกิลคอมไบ
บ้านหนึ่งพอลงมา ตุ้ม
รีนอร์มอนอะนะ แล้วประเด็นคือเอาทิกเกอร์เอาทิกเกอร์เข้าโซ่
สองหมื่นห้าแวน
เท่าไหร่นะยี่แปดเนี่ยแปด
เอามาหมื่นห้า
ยี่สิบแปด
อ่ะสามหมื่นแวน
เอสสองศูนย์
<laughs>
ขอสองหมื่น
สองสามแวนปล่อยคิดตาย
เฮ้ยพี่กั๊กแพ้ไปผมได้ไม่โลโอ้ไม่ไม่ไม่ใช่
นัดหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง
เกือบแพ้นะเฮ้ยเกือบแพ้แล้วป่ะมันโดนตีมาหกแดงใช่ป่ะมือไม่มีการดตกโอเวอร์
แอม
ตาแรกก็โอเวอร์
เรียบร้อย
กาดไหม
แวนปล่อย
คีแวนพลังข้างนี้
ขี้
ไม่ใช่
บอกจะดูไอวันเนี่ยเจอจริงๆ
สามขี้ เคียวแวน
ไอ้เหี้ยเนี่ยจะจะชนะอยู่แล้ว
เป็นยี่สิบสาม
โอเวอร์
สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดเมื่อกี้มึงไม่ไม่หลอกแดงกูอะ
สองหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
เท่าไหร่
สี่หมื่นห้าโอเคสี่หมื่นห้าถูกแล้ว
สองสามสี่สามสี่แปด
พี่จีมา
เฮ้ย เขารู้ได้ไง
ก็ถือไปมือจำได้เช็คได้เห็นตั้งนานถ้าไม่ตกคลิกนะได้เยอะกว่านี้อีกก่อน
อันนี้ก็หมดมือแล้ว
ตาเดิมแล้ว
ก็ถึงเลื่อนลงเขาหนึ่งบัตหนึ่งโจการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ดูท็อปไว้บน
อืม
มันหมดบล็อกแล้วอ่ะ มีแค่นี้สิบสามสามได้
เราก็เล่นได้แล้ว
กระจอก
ได้แค่นี้มือกี่ใบ
สามใบ
สิบแปด
ค่านี้เท่าไหร่
นี้ยี่สิบสามอันนี้สิบแปดอันนี้ยี่สิบสาม
ทิกเกอร์หยุด
ทีเดียวหยุดโลก
คลิปพลัง
ว่ากูเคยโยนให้
กูไม่ตายกูตายทีเดียว
ยี่สิบสาม
เคยโยนให้
ทำไม
อ้าวไหนบอกหยุดไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ทำแล้ว
ก็อยู่คนนี้ไง คนนี้สิบแปด
มันมันเทียบตรงที่ว่าเจอโอเวอร์
ขอห้าบาท
ก็ตอนแรกบอกว่าหยุดหมดเลยผมก็ดีใจบอกหยุดหมด
หยุดคนนี้ คนนี้สิบแปด คนนี้ยี่สิบสาม คนนี้ยี่สิบสาม
เสียดายเสียดายถึงไลลาดีว่ะ
เหี้ยมือมันไอ้เหี้ยนั่นขอสองใบอีกแต่เอ้ยมือขาดมือขาดห้าพัน
ไลท์เสร็จ
ไลมาจอสองทีเดียวแล้วไล
ไลท์เสร็จได้
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
เอแกสอง
ฮะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หยิบขอห้าบาท
ไม่มีไก่ก็ปล่อย
อยู่ตาย
เจอตอนนี้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเอง